สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว AVATARO SENTAI DONBROTHERS DX RYUKONOGEKI สำหรับอาวุธชิ้นนี้ก็เป็นไอเทมของจิโร่ที่จะทำให้เขาแปลงร่างเป็นดอนโดราโกคูและดอนโทราโบได้แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของดอนโดราโกคูและริวโคโนเกคิ ด้านบน ก็จะมี QR Code ไว้สำหรับดูคู่มือการเล่น ด้านข้าง และด้านหลัง และนี่ก็คือริวโคโนเกคิที่มาในธีมสีทองตัดกับสีแดงรูปแบบแรกก็คือโหมดง้าวสำหรับรายละเอียดในส่วนด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะของส่วนหัวมังกรและใบมีดที่ก็จะมีไฟออกมาตรงส่วนหัวมังกรก็ติดตั้ง Avataro Gear เพื่อใช้ในการแปลงร่างได้ ลำโพงและปุ่มกดสำหรับการเล่นเสียงสวิตช์เปิดรายละเอียดของด้ามจับและด้านหลัง ก็จะมีเซ็นเซอร์ที่สามารถใช้สแกนกับไทเกอร์โดราและดอนบลัสเตอร์ได้และการเปลี่ยนเป็นโหมดขวาน รายละเอียดในส่วนด้านหน้า และด้านหลัง แล้วก็มาลองเทียบกับซันกลาซอสกันดูบ้าง ถัดมาก็คือ Avataro Gear ดอนโดราโกคู แล้วเราก็มาลองฟังเสียงต่างๆกันดูเลย และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็นดอนโดราโกคูสำหรับคำบรรยายก็คือดราก้อนสุดยอดมังกรชั้นหนึ่งแล้วก็เป็นเสียงเหมือนกับนักสู้กังฟูนะครับ และเมื่อกดค้างก็จะเป็นการใช้ท่าไม้ตาย คำบรรยายก็คือวิชาลับมังกร มังกรเริงระบำเกี้ยวกราดและถ้าเรากดใช้ท่าไม้ตายอีกครั้ง ก็จะมีคำว่าใจเจี้ยนหรือลาก่อนมาด้วยแล้วก็มาลองแปลงร่างเป็นดอนโทราโบกันดูบ้าง และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็นดอนโทราโบสำหรับคำบรรยายก็ไม่มีอะไรมากก็คือ Tiger แล้วก็ Extra ซึ่งก็เป็นการเล่นคำกับคำว่าโทระที่แปลว่าเสือนั่นเอง และในส่วนของท่าไม้ตายคำบรรยายก็คือเคล็ดวิชาลับพยัคฆ์พยัคฆ์สายฟ้าโกลาหล และถ้าใช้ท่าไม้ตายอีกครั้งก็จะมีคำว่าใจเจี้ยเหมือนเดิมถัดมานะครับก็เรียกว่าเป็นเสียงลับที่อยู่ในริวโคโนะเกคิอันนี้ซึ่งก็สามารถเล่นได้โดยกดใช้ท่าไม้ตายแล้วก็เปลี่ยนใบมีดค้างเอาไว้ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงที่เตรียมเผื่อไว้ในอนาคตหรือเปล่านะครับ ลูกเล่นถัดมาก็คือการสแกนกับดอนบลัสเตอร์เพื่อใช้ท่าไม้ตายจาก Avataro Gear สำหรับรูปแบบของคำบรรยายก็คือวิชาลับดอนบราชื่อขบวนการแล้วตามด้วยคำว่าทิ่มแทงแล้วก็จบท้ายด้วยเสียงเอฟเฟกต์แล้วก็มาลองใช้ในโหมดขวานกันดูบ้าง ก็จะมีคำบรรยายคล้ายๆกันซึ่งก็คือเคล็ดวิชาลับดอนบราชื่อขบวนการแล้วตามด้วยคำว่าฟาดฟันแล้วก็จบด้วยเสียงเอฟเฟกต์ และถ้าสแกนกับดอนบลัสเตอร์ค้างไว้ระยะหนึ่งก็จะเป็นการเล่นเสียงการประกอบร่างกันของโทระโดราโอนิไทจิน และนี่ก็เป็นลูกเล่นบางส่วนของ DX RYUKONOGEKI ซึ่งก็ยังคงเหลือการใช้ท่าไม้ตายของเหล่านักรบเสริมรุ่นพี่อีก ภาพรวมก็ต้องบอกว่าส่วนตัวผมยังชอบซันกลาซอสมากกว่า ด้วยความที่แสงดูมีหลายสี แต่อันนี้ดูมีเพียงไม่กี่สีเองนะครับ และอีกจุดที่ผมขัดใจก็คือ ในโหมดหอกรูปของมังกรก็แอบดูยากไปหน่อย แต่จุดเด่นของริวโคโนเกคิก็คือ เป็นอุปกรณ์แปลงร่างของดอนโดราโกคู และดอนโทราโบและเสียงเอฟเฟกต์ที่ใส่มาก็จะมีเยอะกว่าซันกราซอส2ขบวนการก็คือจูเรนเจอร์และไดเรนเจอร์ก็เอาเป็นว่าถ้าใครเป็นสายนักรบเสริมก็น่าจะถูกใจกันยังไงก็ลองพิจารณากันดูถ้าชอบก็สะสมถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ